สวีดัสสวัสดีครับ แนวมชครับ ข้อ สี่สิบเอ็ด บอกว่าเด็กคนหนึ่งโยนก้อนหินขึ้นไปในแนวดิ่งด้วยอัตราเร็วต้น ก้อนหินตกถึงพื้นต่ำกว่าจุดที่กำลังโยน ก็แสดงว่าเขาอาจจะยืนอยู่บนที่สูงนะฮะ ก็โยนขึ้นดูนะว่าโยนขึ้นหรือโยน ถ้าโยนขึ้นก็ขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับ A ก็เป็นลบขึ้นลบลงเป็นบวก ลบสิบ แล้วก็ย้อยตกลงมาต่ำกว่าตำแหน่งที่เขาโยนนะครับ เป็นระยะทาง สิบห้า เมตร ต่ำกว่าแสดงว่าตรงนี้มาต่ำกว่านี่จะติดระยะทางจะติดลบนะครับ ลบสิบห้า อ่าเขียนสูตรว่าอะไร ความเร็วต้น สิบ ที่ขว้างขึ้นนะครับ ขึ้นลบลงเป็นบวก A ก็เป็นลบสิบ ก้อนหินตกลงพื้นต่ำกว่าตำแหน่งยืนฉะนั้น S คือลบสิบห้า ก้อนหินจะเคลื่อนที่ในอากาศเป็นเวลากี่วินาทีครับ สูตรไลท์ V ก็คือ สูตรยอดนิยม S เท่ากับ ut บวกหนึ่ง สอง at กำลังสองนั่นเอง S คือลบสิบห้านะครับ U ก็คือสิบ T คือติดไว้หา บวกกับหนึ่งส่วนสอง A คือลบสิบ T ก็ติดไว้กำลังสอง ก็ลบสิบห้านะครับ เท่ากับ สิบ t สิบหารสองได้ลบห้าครับ t กำลังสอง ข้อนี้ต้องแยก แยกสองเล็บ วิธีแยกสองเล็บตัวนี้ตัวร่วมนะครับ ลงท้ายที่ศูนย์กับห้า เอาห้าตัดก่อน ก็ได้ห้า สาม สิบห้า เท่ากับห้า สองเป็นสิบ t ห้า หนึ่งเป็นห้า หรือลบ t กำลังสอง แล้วก็จัดรูปนะครับ ให้อยู่ในรูปสมการย้ายฝั่งนี้มานี้นะ จากลบ t เป็น t กำลังสองนะครับ จาก สอง t เป็นลบ สอง t มันอยู่ฝั่งนี้ลบสามเท่ากับศูนย์นะฮะ แล้วก็แยกเป็นสองเล็บได้ นั่นคือ t มีค่าเป็นอะไรทำให้นี่เป็นศูนย์ เราลอง t เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสาม อ้าว แยกสองเล็บครับ สามคูณอะไรได้สามบ้างก็คือหนึ่งคูณสามนั่นเอง อ่า แล้วก็มาบวกลบกันได้สองไม่ได้ครับ ก้อนนี้เป็นลบตัวนี้เป็นบวก เช็คดู หนึ่งคูณลบสามได้ลบสามถูกต้อง ลบสามไปบวกหนึ่งก็ได้ลบสองถูกต้อง ฉะนั้นเท่ากับศูนย์ สมการคำตอบสมการคือ t เท่ากับเครื่องหมายตรงข้ามนะครับ จากบวกหนึ่งก็เป็นลบหนึ่ง อีกคำตอบหนึ่งจากบวกลบสามก็เป็นสาม ฉะนั้นเวลาต้องเป็นบวกค่าเป็นลบไม่เอาก็คือตอบสามวินาทีสำหรับข้อ สี่สิบสอง นะครับ บอลลูนหนึ่งลอยขึ้นในแนวดิ่งขณะนั้นมีความเร็ว ยี่สิบ คนในบอลลูนก็ปล่อยเนี่ยบอลลูนกำลังลอยขึ้นใช่ไหมครับ ด้วยความเร็ว ยี่สิบ เขาก็ปล่อยของตกจากจริงๆอ่ะเวลาเราปล่อยของจากบอลลูนที่กำลังขึ้นมันมันไม่ได้ลงมานะครับ มันจะขึ้นไปตามบอลลูนก่อนแล้วย้อยตกลงมาแบบนี้นี่คือข้อสำคัญระวังนั้นความเร็วของสิ่งของที่เขาปล่อยนะฮะปล่อยมันก็จะมีความเร็วเท่ากับความเร็วบอลลูนนะฮะฉะนั้นสุดวาเลยตัว u ก็คือ u วัตถุเท่ากับ u บอลลูนนะครับ เพราะมันขึ้นย้อยแล้วก็ค่อยตกลง แล้วก็เขาบอกว่าก้อนหินกระทบพื้นในเวลา สิบสอง วิ อันนี้ สิบสอง นะครับ ขึ้นก่อนก็ลบสิบนะขึ้นตรงนี้ จงหาว่าขณะทิ้งบอลลูนบอลลูนอยู่ห่างจากสิ่งของบอลลูนห่างจากพื้นที่เท่าไหร่หา s นั่นเองนะครับ สูตรไลท์ v ก็สูตรยอดนิยมอีกแล้ว s เท่ากับ ut บวกหนึ่ง สอง at กำลังสอง จริงๆก็ att ส่วนสองก็ได้นะ S หาติดไว้นะครับ U คือ ยี่สิบ ยี่สิบคูณสิบสอง เป็นเวลา บวกกับหนึ่งส่วนสอง A คือลบสิบนะครับ T ก็คือ สิบสอง สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูณเลย ยี่สิบคูณสิบสอง เป็น สองร้อยสี่สิบ ครับ สองคูณสิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ เติมศูนย์ อันนี้ก็เอานี้นี้นี้ก็ได้เป็น หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ หารสองก็เป็น เจ็ด เจ็ดสองศูนย์ ติดลบ เจ็ดสองศูนย์ แล้วมาลบกันนะครับ ก็ติดลบออกมาได้ แปดสิบ หก สี่ ลบ สี่ร้อยแปดสิบ คืออยู่ต่ำกว่า สี่ร้อยแปดสิบ เมตร ข้อนี้นะครับเขาบอกว่ารถไฟสองขบวนวิ่งเข้าหากัน โดยขบวนที่หนึ่งนะครับ วิ่งมาด้วยความเร็ว สิบ อีกขบวนหนึ่งก็วิ่งมาด้วยความเร็ว ยี่สิบ นะครับ ตอนแรกเนี่ยอยู่ห่างกัน สองร้อยเก้าสิบ เมตร ต่อมาเมื่อเบรกนะครับ ต่างคนต่างเบรก และตอนนั้นก็อยู่ห่างกัน หกสิบห้า เมตร เวลาทั้งสองที่ใช้เท่าเป็นเท่าไหร่ เวลานี่จะเท่ากันนะครับ ฉะนั้นเราก็ใช้สูตรวาเราแยกแยกเป็นสองครั้ง สูตรวาสองครั้ง ตัวแรกเนี่ยความเร็วต้น สิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็เมื่อเบรกแล้วหยุดความเร็วก็จะเป็นศูนย์นะครับ ระยะทางเราก็ไม่รู้ t เนี่ยเราก็ไม่รู้ อ่า มาดูสมการที่สอง สมการที่สองก็รถคันที่สองเนี่ยความเร็วต้นเป็น ยี่สิบ นะครับ แล้วความเร่ง ความเร่งไม่รู้นะครับ อ่า ความเร่งก็ไม่รู้ v เนี่ยก็เป็นศูนย์เพราะมันหยุดนะครับ t เวลามาเกี่ยวเพราะเขาให้หา t เนี่ย t ให้หานะ ส่วน s ก็มี s มาเกี่ยวแล้ว ฉะนั้นตัวที่ไม่เกี่ยวไม่มีบทบาทเลยคือ a นะครับ เป็นสูตรที่ไร a ก็คือสูตรอะไรครับ s เท่ากับ u บวก v ส่วน สอง t ก็แทนค่าเลย เพราะว่าข้อนี้ถ้ามันมาก็เวลาจะเท่ากันเลย t ที่ให้เป็น t ครับเวลาเท่ากัน ก็แทนนะครับ u คือ สิบ สิบ บวก ศูนย์ ได้ สิบ สิบ หาร สอง ได้ ห้า ห้า t เป็น s หนึ่ง นะครับ ระยะของรถที่หนึ่ง ส่วนระยะของรถที่สอง ใช้สูตรเดียวกัน u ก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบ บวก ศูนย์ ได้ สิบ เอ่อ ได้ ยี่สิบ หาร สอง ตามสูตรนะครับ ก็ได้ สิบ t และเรารู้ว่าตอนแรกเนี่ยมันห่างกัน สองร้อยเก้าสิบ เมตรใช่ไหมครับ พอเบรกแล้วจะอยู่ห่างกัน หกสิบห้า เมตร ฉะนั้นเวลาที่รถทั้งสองใช้ก็จะเป็นเอามาลบกันนะครับ ได้ สองร้อยยี่สิบห้า ฉะนั้น เอส หนึ่ง เอส สอง นะครับ ระยะทั้งสองคันก็ได้ สองร้อยยี่สิบห้า เนี่ย เป็นสมการที่มาเชื่อม แล้วก็แทน เอส หนึ่ง เป็น ห้า ที เอส สอง เป็น สิบ ที แล้วครับ ห้า ที บวก สิบ ที ได้ สิบห้า ที นะครับ ก็เป็น สิบห้า ที แล้วก็ย้าย สิบห้า มาหาร สองสองห้า เนี่ย อันนี้ย้ายมานี่นะ ก็เป็น t เท่ากับ สองสองห้า หาร สิบห้า ได้ สิบห้า ครับ หรือจะเอา ห้า ห้า ตัดก็ได้ ห้า สาม สิบห้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม ห้า สิบห้า ตอบ สิบห้า วินาทีครับ ตอบข้อขอไข่ ฮัลโหล ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่านาย A อยู่บนยอดฟ้า สูงสูงยี่สิบปล่อยก้อนหินลงมาขณะเดียวกันนายขอก็ขว้างขึ้นไปก้อนหินขึ้นไปก้อนหินจะพบกันเท่าไหร่มันไม่ได้พบกันที่ครึ่งหนึ่งนะเขาบอกว่า อันเนี้ยนายเนี่ยก็ปล่อยปล่อยใช่ไหมครับอ่าปล่อยปล่อยก็เร็วต้นเป็นศูนย์ละ ปล่อยลงมาคนนี้ก็ขว้างขึ้นไปจะพบกันไม่ใช่ครึ่งหนึ่งนะเพราะความเร่งนี้จะตกลงมานี่ก็ขึ้น มันจะค่อนไปทางไหนฮะ น่าจะค่อนไปด้านบนๆหน่อยแต่ทั้งหมดนี้สูงยี่สิบเมตร อ่าเราก็คิดเป็นสอง สอง สองครั้งครับสองส่วนส่วนแรกส่วนของนายที่ปล่อยก่อนนะครับกับอีกส่วนของนายที่โยน นายที่ปล่อยนี่เร็วต้นเป็นศูนย์ ขึ้นลบลงเป็นบวก A ก็คือบวกสิบนะครับ ส่วนคนที่ปล่อยเนี่ยขว้างขึ้นไป ความเร็วยี่สิบ ขึ้นลบลงเป็นบวกนะ A เป็นลบสิบ ทีนี้ ระยะทางยี่สิบแต่มันเป็นระยะทางทั้งหมดฉะนั้น S S หนึ่ง เราไม่รู้เราให้เป็น เป็น x นะครับ ส่วน S สอง ก็จะเป็นยี่สิบไปหัก S เพราะว่าทั้งหมดมันสูงยี่สิบนะครับ แล้ว R T เวลาเท่ากันนะครับการที่วัตถุขึ้นไปทันทันกันไปพบกันคือเวลาเท่ากันเพราะ พร้อมกันขณะเดียวกันไงครับเริ่มจากพร้อมกันฉะนั้นมันจะไปเจอกันเวลาเท่ากันเลย t เท่ากัน t เท่ากัน เมื่อ t เท่ากันก็เป็นสูตรที่ไม่มีบทบาทคือสูตรที่ไร้ v สูตรไร้ v ก็ s เท่ากับ ut บวกหนึ่ง สอง at กำลังสองนะครับ ตัวเนี้ย a เป็นสิบ อ่า u เป็นศูนย์ u เป็นศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ฉะนั้นศูนย์คูณ t ก็ตัดนี้ไปแล้วบวกหนึ่ง สอง a เป็นสิบนะครับ t ก็ติดไว้ t กำลังสอง s ก็ให้เป็น x นะฮะอันนี้คนนี้หายไปก็เป็น x เท่ากับสิบหารสองได้ห้า ห้า t กำลังสองอ่ะ ติดสมการนั้นไว้ก่อนอีกอันหนึ่งก็สมการเหมือนเดิมเลย s คือยี่สิบลบ x ครับเท่ากับ u u คือยี่สิบ ยี่สิบ t บวกกับหนึ่ง สอง at นะฮะก็ได้ลบห้าครับลบสิบหารสองแล้วก็ t กำลังสอง อ่ะเราจะเอามาเกี่ยวกันยังไงสองอันก็แทนเลยครับ x เท่ากับ ห้า t กำลังสองแทนไปเลยว่าเป็นยี่สิบลบ ห้า t กำลังสอง นะฮะ ฝั่งนี้ก็คือ ยี่สิบ t ลบ ห้า t กำลังสองใน ห้า t กำลังสองเหมือนกันนะฮะตัดได้เลยฉะนั้นยี่สิบเท่ากับ ยี่สิบ t นะครับก็ t เป็นหนึ่งนะฮะย้ายยี่สิบมาหาร เมื่อ t เป็นหนึ่งเราก็มาย้อนคิด คิดระยะความสูงแล้วกัน ก็ t เป็นหนึ่งแทนนะหนึ่ง หนึ่งได้หนึ่งนะครับหนึ่งคูณห้าได้ห้าฉะนั้น x คือห้าเมตรห้าเมตรนี่ปล่อยลงมาห้าเมตรฉะนั้นถ้าสูงขึ้นไปก็สิบห้าเมตรนะครับตอบวัตถุพบกันที่สูงจากพื้นสิบห้าเมตร สำหรับข้อนี้นะครับวัตถุชิ้นหนึ่งถูกปล่อยให้ตกลงมาในแนวดิ่งปล่อยเนี่ยความเร็วต้นเป็นศูนย์นะฮะก็ ความเร่งก็เป็นลบลงเป็นบวกครับบวกสิบ จงหาระยะทางระหว่างวินาทีคำว่าระหว่างวินาทีถึงวินาทีที่เนี้ย ก็คือเราต้องหาว่าวินาทีที่สี่ระยะทางเท่าไหร่ครับวินาทีที่แปดเท่าไหร่แล้วมาลบกันนั่นเองก็หาสองครั้งอีกเช่นเดิมนะครับ S U T V A สองครั้ง น่าจะใช้สูตรเดียวกันนั่นแหละครับ ก็ลงใช่ไหมครับ u เป็นศูนย์แน่นอนนะครับ ลบลงเป็นบวกขึ้น ลบลงเป็นบวก ก็บวกสิบลงเป็นบวกสิบนะครับ ก็หา s นั่นเอง โดยเวลาเอาครั้งแรกก่อน เวลาเป็นสี่ ใช้สูตรอะไรสูตรไลท์ v ก็คือ s เท่ากับ ut สูตรยอดนิยมอยู่แล้วบวกหนึ่ง สอง at กำลังสอง ก็หา s ติด s ไว้ u คือศูนย์นะครับ ศูนย์คูณสี่ก็ได้ศูนย์นั่นเอง บวกหนึ่งส่วนสอง a ก็คือสิบ t กำลังสอง t ก็คือสี่ สี่ สิบหกเลยนะครับ สิบหกคูณสิบได้หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบหารสองเป็นแปดสิบนะฮะ ฉะนั้นวินาทีที่สี่ก็แปดสิบ และวินาทีที่แปดก็แทนสูตรเหมือนเดิมนะ ก็เป็นศูนย์นะ s เท่ากับศูนย์คูณแปดก็ได้ศูนย์นะครับ บวกหนึ่งส่วนสองคูณสิบ แล้วก็คูณแปด แปด หก สี่ครับ ศูนย์คูณอะไร ศูนย์คูณแปดได้ศูนย์ หก สี่คูณสิบได้หก สี่ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์หารสองได้สาม สอง ศูนย์นะครับ สามร้อยยี่สิบเมตร ฉะนั้นมันต่างกัน สามร้อยยี่สิบ ไปหักจากแปดสิบเลยนะครับ ศูนย์เหลือสี่ ได้สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบเมตร ตอบคอควายสำหรับข้อนี้นะครับ วัตถุชิ้นหนึ่งถูกปล่อยให้ตกลงมา จงหาระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ในวินาที คำว่าวินาทีที่ห้านะครับ มันก็อยู่ในช่วงของ เราต้องหาสองครั้งคือวินาทีที่สี่ วินาทีที่ห้า แล้วเอามาลบกันนะครับ ก็หาสองครั้งสูตรเดียวกัน ใช้สูตรวาเลย คำว่าปล่อยเนี่ย ความเร็วต้นก็จะเป็นศูนย์ u เป็นศูนย์ลงใช่ไหมครับ ขึ้นลบลงเป็นบวกก็บวกสิบ ให้หาระยะทาง s โดยเวลาเป็นสี่กับห้า วินาทีที่ห้าก็คือสี่ไปถึงห้านะครับ ใช้สี่ก่อนแล้วกัน สูตรเดียวกัน นั่นเป็นสูตรไลท์ v ก็ s เท่ากับ ut บวกหนึ่ง สอง at กำลังสองนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราใช้ delta s ก็ได้ เพราะว่าสี่ไปห้ามันลบกัน t ลบกันได้หนึ่ง delta s ก็เท่ากับ u ครับ delta t บวกกับหนึ่งส่วนสอง a delta t กำลังสองนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ สูตรไม่ได้ เพราะว่าถ้าเป็นสี่กำลังสองไปลบห้ากำลังสองมันไม่ได้ ก็หาหาทีละตัวดีกว่านะครับ แทนด้วยสี่ก่อน s เท่ากับ u คือศูนย์นะฮะศูนย์คูณ t ก็ได้ศูนย์คูณสี่ก็ได้ศูนย์บวกกับหนึ่งส่วนสองคูณสิบแล้วก็ t กำลังสอง สี่ สี่ สิบหกเลยนะครับ สิบหกคูณสิบได้หนึ่งร้อยหกสิบหารสองเป็นแปดสิบนี้วินาทีที่ห้าบ้างเหมือนเดิมเลย ก็ศูนย์คูณห้าก็ได้ศูนย์แล้วก็บวกหนึ่ง สอง at กำลังสอง สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้าคูณศูนย์ได้สองร้อยห้าสิบหารสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาลบกับแปดสิบก็ได้แปดอ่าได้เท่าไหร่หกสิบห้าอ่าสี่สิบห้าครับ ตอบสี่สิบห้าเมตร สวัสดีครับ แนวข้อสอบมหาลัยเชียงใหม่นะครับ วัตถุโยนขึ้นไปแนวดิ่งด้วยความเร็ว แปดสิบ ขณะที่ ระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในช่วงวินาทีที่หนึ่งกับระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ในช่วงวินาทีที่เจ็ดต่างกันอย่างไร ตรงนี้ต้องระวังครับคำว่าช่วงวินาทีที่เจ็ดเนี่ยมันก็คือคิดวินาทีที่หกกับเจ็ดนะครับมาลบกัน ส่วนวินาทีที่หนึ่งก็คิดวินาทีที่ศูนย์กับหนึ่งมาลบกัน แต่ศูนย์เนี่ยระยะทางได้ศูนย์แน่นอน ฉะนั้นเราต้องหาสาม สามอันนะครับ สามอันก็ใช้สูตรเดียวกัน เขียนสูตรมาออกมาก่อน โดยวัตถุโยนขึ้นใช่ไหมครับ ขึ้นลบลงเป็นบวก ฉะนั้นตรงนี้เป็นลบสิบความเร่ง ความเร็วที่โยนคือยี่สิบ เอ่อ แปดสิบ นะครับ ให้หา s คิดอันแรกก่อน t เป็นหนึ่ง สูตรเดียวกันเลยก็คือ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง อ่า ใส่ไปก่อนครับ s u คือ แปดสิบ แปดสิบ t บวกหนึ่งส่วนสอง a คือลบสิบ ลบสิบหารสองเป็นลบห้า ฉะนั้นจะได้เป็น s เท่ากับ แปดสิบ t ลบห้า t กำลังสอง เราแทน t เป็นหนึ่งก่อนนะครับ แทน t เท่ากับหนึ่งก็จะได้ว่า s เท่ากับ แปดสิบ คูณหนึ่งก็ได้ แปดสิบ ลบห้าคูณหนึ่งครับ ก็จะได้ห้า แปดสิบ ลบห้าได้ เจ็ดสิบห้า ในวินาทีที่หนึ่งนะ ต่อไปวินาทีที่หก ก็ s เท่ากับ แปดสิบ คูณหก ลบกับห้าคูณหก หก สาม หก เลยนะครับ ก็จะเป็น แปด หก สี่ แปด สี่ แปด ศูนย์ หก สาม หก คูณห้า ห้า หก สามสิบ ทดสาม ห้าสิบ ห้าสิบแปด ไปลบกันได้ สามร้อย อ่า วินาทีที่หกนะ ต่อไปวินาทีที่เจ็ด ก็ s เท่ากับ แปดสิบ คูณเจ็ด นะครับ ลบกับห้าคูณเจ็ด เจ็ด สี่ เก้า แปด เจ็ด ห้า หก นะครับ ได้ ห้า หก ศูนย์ ไปลบกับ ห้า เก้า สี่ ห้า ทดสี่ ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ลบกันนะครับ ได้ห้า ได้หนึ่ง ก็ได้สาม สามร้อยสิบห้า ฉะนั้นวินาทีที่เจ็ด ก็คือวินาทีเจ็ดไปลบหกนั่นเองนะครับ สามร้อยสิบห้า ลบสามร้อยได้ สิบห้า สิบห้า เมตร และวินาทีที่หนึ่งได้ เจ็ดสิบห้า ฉะนั้นต่างกันเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า ไปหัก สิบห้า นะครับ ก็ได้หก หกสิบ ตอบ หกสิบ เมตร ข้อ สี่สิบแปด เขาบอกว่าวัตถุเริ่มเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งด้วยความเร่งคงที่ ปรากฏว่าในวินาทีที่ สิบห้า วัตถุเคลื่อนที่ได้ ห้าสิบแปด เมตร จงหาความเร่งของวัตถุ สังเกตดีๆ คำว่าวินาทีที่ สิบห้า หมายถึง หนึ่ง วินาทีนะครับ จากวินาที สิบสี่ ถึง สิบห้า ฉะนั้นจาก สิบสี่ ถึง สิบห้า เนี่ย เราคิด สอง สมการ สอง ของช่วงสมการเดียวกันนะครับ คิด สอง ครั้ง ระยะทางที่ต่างกันก็ ห้าสิบแปด อ่ะ ทำเลย เขียนสูตรว่าออกมา ใช้สูตรเดียวกันนะครับ จากหยุดนิ่งแสดงว่าเร็วต้นเป็นศูนย์ ระยะทางหาวินาทีอันแรก สิบสี่ ก่อน แล้วก็ความเร่งจะเท่ากันนะฮะ มีความเร่งมาในเทอมที่เท่ากัน เป็นสูตรที่ไร้ v ครับ ก็คือสูตร s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง แทนค่าเลยนะครับ u คือ ศูนย์ t สิบสี่ บวก หนึ่งส่วนสอง a t นี่ก็คือ สิบสี่ คูณ สิบสี่ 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 ได้ อันนี้ได้ ศูนย์ นะครับ สิบสี่ ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หารสอง อ่ะ ยังไม่ต้องหารสองก่อน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก a หารสองติดไว้ เพราะว่าเราต้องเอามาเกี่ยวกัน นี่เป็น เอส หนึ่ง นะครับ ส่วน เอส สอง ก็เช่นเดียวกัน ใช้สูตรเดียวกัน ก็คือ เอส สอง เท่ากับ ศูนย์ คูณ สิบห้า ซึ่งได้ ศูนย์ บวกกับ หนึ่งส่วนสอง a สิบห้า คูณ สิบห้า ได้ สอง สอง ห้า ก็ ศูนย์ คูณนี้ได้ ศูนย์ นะครับ บวกกับ หนึ่งส่วนสอง สิบห้า สิบห้า ได้ สองร้อยยี่สิบห้า ครับ หาร สอง a ติดไว้ เอส สอง ฉะนั้นเรารู้ว่าระยะทาง สอง วินาทีเนี่ย มันจะต่างกัน ห้าสิบแปด ใช่ไหมครับ ก็คือ เอส สอง ไปลบ เอส หนึ่ง เท่ากับ ห้าสิบแปด เมตร ตามโจทย์ที่ให้มา ฉะนั้นก็แทนค่าเลยครับ เอาตัวนี้ตั้งมาลบกับตัวนี้ สองร้อยยี่สิบห้า a ส่วนสอง ไปลบกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก a ส่วนสอง นะครับ ส่วนเหมือนกันเอา สองสองห้า ไปลบ หนึ่งเก้าหก ก็จะได้เป็น เก้า เป็น ยี่สิบเก้า ครับ a ส่วนสอง ซึ่งจะเท่ากับ ห้าสิบแปด นั่นเอง แล้วก็เอา สอง ย้ายไปคูณนะฮะ แล้วก็ย้าย ยี่สิบเก้า มาหารนะครับ ยี่สิบเก้า ตัดนี้ได้นะฮะ ยี่สิบเก้า หนึ่ง ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สอง เป็น ห้าสิบแปด สองคูณสอง ได้ สี่ ตอบ สี่ ครับ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ตอบข้อ สี่ งองู